นักสืบฝึกหัดเราถนัดค้นหาไม่คิดท้อไม่คิดถอยเราจะก้าวไปข้างหน้าคราวนี้เอาจริงไม่ได้ทำเป็นซ่าคุณจะรู้จักเราในนามของผู้กล้า อยากจะเป็นตัวจริงมันต้องฝึกกันให้หนักทั้งทุ่มเทอดทนแล้วก็ซ้อมสารพัดกล้าคิดกล้าค้นกล้าชนอุปสรรคไขคำปริศนาด้วยหัวใจดวงยักษ์ พลังมาจากความรัก Detective King O นักสืบตัวจริง This my ring bro เชื่อมั่นตั้งใจลุยไปไม่รีรอนักสืบตัวจริง is what we aim for
เชิญครับ สวัสดีครับภูมิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับจ๊ะจ๋า
สวัสดีค่ะ
ก่อนที่เราจะไปทำภารกิจกันเนี่ยพี่มีอยากให้เราทำความสะอาดมือกันก่อนครับ
มือจะแห้งอยู่แล้ว
วันนี้พี่มีอยากให้เราตั้งใจทำภารกิจให้เต็มที่พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมค่ะ
เยี่ยมมากถ้าพร้อมแล้วเชิญทำภารกิจได้เลย
เอาละครับวันนี้เป็นภารกิจนักสืบตัวจริงของน้องภูมิและน้องจ๊ะจ๋านะครับทั้งคู่ก็จะต้องทำการพลิกแผ่นป้ายเพื่อจับคู่รูปภาพแล้วครับแต่ว่าอ้าวเอ๊ะนี่มันยังไงกันนะได้คู่แรกมาแล้วนะครับ
ไม่ใช่
แล้วก็ตามด้วยคู่ที่2คู่ที่3ติดติดกันเลยละครับ รูปภาพที่จับคู่ได้นะครับก็จะมีรูปค้อน คางคกแล้วก็อันนี้ คะน้านะครับผักคะน้านั่นเอง ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะตัว
พยัญชนะ คอควายจะแล้ว
หยิบตัวอักษรแล้วก็ทะลุมายังด่านถัดไปนะครับทะลุเข้ามาแล้วก็พยายามมองไปด้านบนหลังจากนั้นก็ หยิบคำใบ้นะครับโอ้โหนี่ดูเหมือนเจ้าตัวเขาจะชอบที่ลูกบอลหล่นลงมาแล้วครับ
มา
เรามาดูคำใบ้กันดีกว่าครับ
ฉันทำจากเศษกิ่งไม้
ฉันทำจากเศษกิ่งไม้ ใบไม้ใบหญ้า
ไม้ หญ้า
มารวมกัน
รวมกัน
กลายเป็นบ้าน
ไปเป็นบ้านอยู่บนต้นไม้
อยู่บนต้นไม้
ฉันคืออะไร
ฉันคือ
ฉันทำจากเศษกิ่งไม้ใบไม้ใบหญ้า มารวมกันกลายเป็นบ้าน อยู่บนต้นไม้ฉันคืออะไร
รังนก
นี่จ๊ะจ๋ากับภูมิหยิบรังนกออกมา แล้วก็ต้องเลือกตัวอักษรหนึ่งตัวจากคำว่ารังนกละครับ
รังรอเรือไหนรอเรือ หา
รังนก
ช่วยกัน
รอเรือ
นี่ไง
ก็คือรอเรือนั่นเอง ภูมิหยิบรอเรือได้แล้วก็นำหน้าไปยังด่านตามหากุญแจเลยละครับ จ๊ะจ๋าก็คลานออกมาติดๆกันนะครับ
หาคุณ
เอาล่ะ ถึงเวลาหากุญแจแล้ว เพียงแค่นักสืบช่วยกันนำกุญแจที่อยู่ใต้แท่งนี้นะครับ เดินทางมาให้ถูกเส้นทาง ก็จะได้รับกุญแจตู้ปริศนาไปเลย ง่ายๆใช่ไหมล่ะครับ เรามาหาทางออกไปด้วยกันนะครับ นักสืบ
เดี๋ยวเพิ่งดูก่อนนะ อันนี้อันนี้
นักสืบภูมิและจ๊ะจ๋าจะสามารถทำได้หรือไม่
อันนี้
มาดูกันนะครับ นี่ ตอนนี้กุญแจมาถึงตรงนี้แล้วนะครับนี่โอ้โห
จะยากนิดนึง
ถึงปลายทางแล้ว แต่ว่ากุญแจไม่สามารถออกมาทางช่องนี้ได้หรอครับ ก็เลยต้องย้อนกลับไปทางเดิม ดูเหมือนพยายามจะลองหาทางอื่นที่ไม่ใช่ช่องนี้นะครับ อ้าว อ๋อ ก็แค่หยิบกุญแจออกมาง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ จ๊ะจ๋าได้กุญแจแล้วก็เอามาไขที่ประตูตู้ปริศนาครับ
สี่เหลี่ยมอันนี้ใช่
ดูเหมือนภูมิอยากช่วยนะครับ
เดี๋ยว
ก็เลยไขกุญแจเองแล้วก็
ด้านนี้
ได้กระดานปริศนามาแล้วล่ะครับ เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะครับ เราได้คอควายมาจากด่านแรก และได้รอเรือมาจากด่านที่สอง แล้วก็ไขกุญแจเจอแผ่นปริศนาที่มีสระแอะ นักสืบทุกคนมาช่วยกันสะกดคำให้เป็นคำที่ถูกต้องกันครับ
คอรอแอะแคระ
ลองสะกดอีกที
คอรอแอะแคระ
เชิญทางนี้เลยครับ ได้คำตอบมาแล้วนั่นก็คือคำว่า
แคระ
โอเค มาดูกันนะครับว่าคำปริศนาที่ภูมิกับจ๊ะจ๋าหาคำตอบได้เนี่ยจะตรงกับเฉลยของพี่มีหรือเปล่า และเฉลยของคำปริศนาในวันนี้คือคำว่า แคระถูกต้องครับ
เย้
ขอแสดงความยินดีกับนักสืบตัวจริง
วันนี้นักสืบทั้งสองคนทำได้ดีมากเลยละครับ แล้วคราวหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ